ค่ะ Nenne นะคะ ก็วันนี้นะคะเน่มี plan ที่จะออกไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์ข้างนอกค่ะ แต่ว่าดูแดดสิคะทุกคนแดดร้อนมาก ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแสงแดดเอยอากาศเอยนะคะ รวมไปถึงมลภาวะเนี่ยก็เป็นปัญหาส่วนใหญ่เลยนะคะ ในการทำร้ายผิวของเราค่ะ ดังนั้นนะคะสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็ต้องเป็นครีมกันแดดใช่ไหมล่ะคะ แต่ครีมกันแดดดีๆสักตัว ทำไมมันถึงได้หายากแบบนี้เน่ก็มีครีมกันแดดตัวหนึ่งค่ะ ที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้กันบอกเลยนะคะ ว่าใช้ดีมากจริงค่ะ นั่นก็คือ LITA ยู วี Expert Facial Sunscreen นะคะ ที่มาพร้อมกับ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ ถึงสี่บวกเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมเร็วมากๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถปกป้องผิวของเรานะคะ จากแสงแดดได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบามากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เน่ได้ลองใช้เนี่ยเน่รู้สึกถึงความบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายที่สำคัญเวลาใช้แล้วเราจะรู้สึกถึงความโกโก้ของผิวนิดๆ กระจายแสงทำให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีด้วยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ หลังจากที่ได้ดูรีวิวไปแล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจซื้อเจ้าตัว LITA ยู วี Expert ตัวนี้นะคะ มาใช้เนี่ยจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ